เดี๋ยวจะพามาดูวัยรุ่น
ปอนเนาะ
บอล วัยรุ่นอะไรนะ ดอโซ ฮะ เดี๋ยวไปสตาร์ทรถหน่อยไปสตาร์ทรถหน่อย วันนี้รถมา แก้ remap คือรถเนี่ยเคย remap แล้วแต่ตอนนี้รถเพี้ยนแล้วมาแก้ใหม่ได้ข่าวว่าแฟชั่น ตัดรัวกำลังมาแรงเดี๋ยวมาฟังตอนนี้ยังไม่ได้จูนนะเอามาฟังเสียงก่อน แต่เนี่ย remap มาแล้วนะแต่ว่ารถมันเพี้ยนแล้วอย่างที่ผมบอกบางทีรถ 4-5 เดือนบางทีมันเพี้ยนไม่รู้อะไรบ้างแล้วก็ถามเจ้าของไม่ตอบอะไรไม่ได้อย่างเดี๋ยวมาฟังเสียงตอนนี้ก่อนนะ รถไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรแล้วตอนนี้ ไม่รู้เป็นตัวบ้าอะไรแล้วรถไม่วิ่งเลยแต่ทีนี้เนี่ย เราจะไม่แตะรถเลยนะ เราจะไม่แตะรถเลยเราจะจูนจากคอมอย่างเดียวนะเดี๋ยวมาฟังดูนะว่าเป็นยังไงนะ ถ้าหาย600แต่ถ้าไม่หาย ตัวใครตัวมันเพราะว่ารถมันเสียนะตอนนี้คือรถมันเสียอยู่แต่เราจะไม่แก้ที่รถเลยเราจะไปแก้ที่คอมลองดูว่าหายไหม คือคันนี้สรุปไปแล้วว่าดูแรงดันปั๊มติ๊กอ่ะเหลือไม่ถึง2 บาร์แล้วทำให้น้ำมันมันบางแล้วก็หัวฉีดอ่ะมันก็เริ่มตันแล้วด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลิ้นเนี่ยองศาลิ้นเพี้ยน มันคือต้องเปลี่ยนลิ้นเปลี่ยนหัวฉีดแล้วก็ลองเปลี่ยนลิ้นกับลองเปลี่ยนหัวฉีดก่อนแล้วก็ลองเปลี่ยนลิ้นดูเพราะว่ารถมันอายุมันเก่าแล้วไงเอาลองมาฟังดูหลังจากแก้ดูเป็นยังไง ว่าดีขึ้นไหม ไปฟังเสียงเดินหอบนิดนึง โอเคประมาณนี้แล้วกันนะโอเคนะ เพราะว่าเนี่ยหนึ่งเขามาก็เย็นแล้วแล้วก็จริงๆอ่ะผมไม่อยากจะรับหรอกเพราะว่ากลัวเวลาทำไม่มีแต่ว่าก็พอดีเขามาไกลกันเขามาจากเชียงใหม่นะอันนี้คือ เจ้าหนุ่มที่ว่าติดอยู่ในถ้ำอะไรนะวัดอะไรนะวัดถ้ำอะไร อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
จะไม่ได้
อะไรวะติดอะไรนะในถ้ำอะไรอะ
เอานะ
ถ้ำหลวงถ้ำหลวงถ้ำหลวง
ทางหลวง
ที่รอดมาจากถ้ำหลวงเนี่ยรอดมารีแมปมาถึงทุกวันนี้ไอ้คันนี้ผมก็คิดไป500 บาทนะถือว่าเป็นการแก้แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามาเปลี่ยนหัวฉีดที่ผมมาเปลี่ยนลิ้นที่ผมเนี่ยเดี๋ยวผมจูนให้ฟรีใหม่แล้วกันฟรีแล้วกันนะก็คือเดี๋ยวแบกคิด500แล้วก็หลังจากนี้ถ้ามาเปลี่ยนหัวฉีดหรือมาทำอะไรเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวไปจูนให้ฟรีแล้วกันให้เวลาประมาณสัก3 เดือนโอเคไหมโอเคตามนี้แล้วกันโอเคนะตามนี้นะ